สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลองแปดนะคะธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ ตุ๊กอยู่ที่แปลงใกล้กับสหการประมูล คลองแปดธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ หลังจากที่เราขับรถเข้ามาในซอยนะคะ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเข้ามาประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ เราจะพบแปลงที่ดินแปลงละหนึ่งไร่ที่เราเปิดขายนะคะ ฝั่งนี้นะคะของเราเนี่ยฝั่งที่มีเสาไฟฟ้าเนี่ยคือแปลงของเราที่เราประกาศขายนะคะ แปลงละหนึ่งไร่ค่ะ นี่เลย บรรยากาศล่าสุดหน้าแปลงนะคะ นี่ แปลงที่ว่างนะคะ เราก็จะติดป้ายหน้าแปลงเอาไว้นะคะ ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สีม่วงหรือสีชมพูนะคะ ที่นี่ก็ยังมีแปลงว่างอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดยามเย็นนะคะ นี่ มีเจ้าถิ่น มีเจ้าถิ่นนำทางรถ <laughs> นี่ข้างเคียงก็มีเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้พามาอัปเดตบรรยากาศยามเย็น เห็นไหมคะ แปลงที่ใกล้กับสหการประมูล ว่างแปลงที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบแปดทับสองนะคะ นี่ นี่นะคะ ตุ๊กพามาอัปเดตค่ะ นี่ <laughs> บรรยากาศหลังจากเคลียร์ริ่งนะคะ นี่ แล้วแปลงข้างหน้านี้ลูกค้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้สวยงามมาก เห็นไหม ที่นี่นะคะเหมาะสำหรับทำโคกหนองนาโมเดลนะคะ แปลงนี้คุณลูกค้าใช้ประโยชน์ที่ดินได้สวยงามมากนะคะ ปลูกกล้วยนี่ ล้อมรั้วปรับถมดินขุดบ่อสวยงามมากๆเลยค่ะ เห็นไหม นี่เลย นี่นะคะ ของเราฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่มีเสาไฟฟ้า นี่ แล้วก็ธงท้ายแปลงตรงนู้นแปลงที่ สิบแปดทับสอง นะคะ ยังว่างค่ะ นี่เลย บรรยากาศล่าสุดของที่ดินคลองแปด ธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ